สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เป็นคู่บุพเพสันนิวาสซินแสเข่ง ผ่าดวงเจาะลึก พี่แมวพี่ยุ เป็นคู่บุพเพสันนิวาสชะตาเกื้อหนุนกัน ซินแสเข่ง ผ่าดวงพี่แมวพี่ยุ เป็นคู่บุพเพสันนิวาสปีทอง 2566 เป็นจุดเริ่มต้นชีวิตสำคัญนำพาไปสู่ความสำเร็จในอนาคต จากกรณีที่พี่แมวเดินเท้าขอสาวแต่งงาน โดยนายสุเทพพร้อมจิตหนุ่มใหญ่ชาวยโสธรอายุ 52 ปี ประกาศทำภารกิจเดินเท้าพิสูจน์รักแท้ ตามคำท้าทายของนางธนาภาเขียวอ่อน หรือพี่ยุสาวสตูล โดยพี่แมวและพี่ยุได้พบรักกันผ่านโลกออนไลน์ ก่อนที่พี่แมวจะประกาศเดินเท้าระยะทางกว่า 1,200 กิโลเมตร เพื่อไปพบหน้าพี่ยุที่จังหวัดสตูล เพื่อขอแต่งงานและจดทะเบียนสมรสเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 ล่าสุดทางด้านชินแสเข่ง ชนทัศน์ฤทัยผ่อง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์ พยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้ผ่าดวงวิเคราะห์เจาะลึก คู่พี่แมวพี่ยุ โดยระบุว่า ด้วยหัวใจที่ผูกพัน เมื่อผูกดวงชะตาร่วมกันแล้ว ตามหลักโหราศาสตร์จีนเรียกว่า คู่สร้างคู่สม คู่สมพงษ์ที่จะเกื้อกูลส่งเสริมและสนับสนุน เพราะเหมือนได้เพชรเม็ดงามที่คู่ควรแก่การรักษา คู่บุพเพสันนิวาสที่แท้จริง ถึงแม้จะต่างวัยสลับร่าง หากได้ร่วมชีวิตแต่งงานกัน อยู่กินด้วยกัน ช่วยทำมาหากินร่วมกัน เหมือนลงเรือลำเดียวกัน ช่วยกัน หากได้ช่วยกันจ้ำช่วยกันพาย ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จในบั้นปลายชีวิตได้เหมือนกัน ถึงแม้ว่าฝ่ายชายนั้นจะบอกว่ามีหนี้สินมากมาย แต่ก็เชื่อว่าตามหลักของโหราศาสตร์ เมื่ออยู่กินด้วยกัน มีความขยันประกอบการก็จะมีโอกาสสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้น ทั้งคู่เปรียบเสมือนได้เพชรเม็ดงามที่จะต้องรักษาให้คงอยู่ตราบนานแสนนาน ประกอบกับช่วงจังหวะของปี 2566 ตกราศีเสริมดวงชะตา และเดือนเกื้อหนุน วันวาเลนไทน์ที่ 14 กุมภาพันธ์ ตามฤกษ์ยามมงคล วันราศีติถีส่งเสริม ได้ทำการจดทะเบียนสมรส ท่ามกลาง แขกผู้มีเกียรติมาร่วมเป็นสักขีพยาน ปีนี้จึงถือว่าเป็นโอกาสทอง เป็นจุดเริ่มต้นชีวิตครั้งสำคัญของพี่แมวพี่ยุที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จของชีวิตในอนาคตต่อไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ